สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูแหม่มนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ และวันนี้ครูแหม่มก็จะมาสอนในเรื่อง ดอกไม้ หรือต้นไม้ประจำชาติอาเซียนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเรียน เราไปฟังเพลงและเคลื่อนไหวร่างกาย ตามจินตนาการก่อนนะคะ พร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
ดอกคูณดอกไม้ของไทย ประดู่ไงดอกไม้พม่า ลำดวนของกัมพูชา ดอกจำปาดอกไม้ของลาว สิงคโปร์แวนดากล้วยไม้ บรูไนซิมปอล้านชวา มาเลเซียคือดอกชบา กล้วยไม้ราตรีอินโดนีเซีย ดอกบัวดอกไม้เวียดนาม พุดแก้วงามดอกไม้ฟิลิปปินส์ ดอกไม้ที่คุณได้ยิน รวมแผ่นดินดอกไม้อาเซียน ดอกคูณดอกไม้ของไทย ประดู่ไงดอกไม้พม่า ลำดวนของกัมพูชา ดอกจำปาดอกไม้ของลาว สิงคโปร์แวนดากล้วยไม้ บรูไนซิมปอล้านชาวา มาเลเซียคือดอกชบา กล้วยไม้ราตรีอินโดนีเซีย ดอกบัวดอกไม้เวียดนาม พุดแก้วงามดอกไม้ฟิลิปปินส์ ดอกไม้ที่คุณได้ยิน รวมแผ่นดินดอกไม้อาเซียน รวมแผ่นดินดอกไม้อาเซียน รวมแผ่นดินดอกไม้อาเซียน
เอาละค่ะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยดีกว่านะคะ หน่วย ประเทศ สมาชิกอาเซียน เรื่อง ดอกไม้หรือต้นไม้ประจำชาติอาเซียน ดอกไม้นอกจากจะเป็นตัวแทนของความสวยงามแล้วนะคะ ยังเป็นตัวแทนหรือสัญลักษณ์ของประเทศในกลุ่มอาเซียนของเราด้วยนะคะ โดยที่ดอกไม้แต่ละชนิดจะแสดงถึงความเป็นมา วิถีวัฒนธรรมของชาตินั้นๆ ได้อย่างดีเลยนะคะ งั้นเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าดอกไม้ในแต่ละประเทศอาเซียนจะมีดอกอะไรกันบ้าง ไปเลยค่ะ
ดอกไม้ประจำราชอาณาจักรไทย คือ ดอกราชพฤกษ์ที่มีสีเหลืองสวยสง่างาม เมื่อเบ่งบานแล้วจะให้ความรู้สึกอบอุ่น ถือเป็นสัญลักษณ์ของความมีเกียรติยศศักดิ์ศรี ซึ่งชาวไทยหลายคนรู้จักกันในนามของดอกคูณ ดอกไม้ประจำสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา คือ ดอกประดู่ มีสีเหลืองทอง ชาวพม่าเชื่อว่า ดอกประดู่คือสัญลักษณ์ของความแข็งแรง ความทนทาน และดอกไม้ที่ขาดไม่ได้ในพิธีศาสนาของชาวพม่า ดอกไม้ประจำเนการาบรูไนดารุสซาลาม คือ ดอกซิมปอ หรือที่รู้จักกันในชื่อ ดอกซ่านชวา ที่มีกลีบขนาดสีเหลือง หากบานเต็มที่แล้ว กลีบดอกจะมีลักษณะคล้ายร่ม พบเห็นได้ตามแม่น้ำทั่วไปของบรูไน ดอกไม้ประจำราชอาณาจักรกัมพูชา คือ ดอกลำดวน ดอกไม้สีขาวปนเหลืองนวล กลีบดอกหนาทึบและแข็งเล็กน้อย มีกลิ่นหอมเย็น ถูกจัดเป็นดอกไม้มงคลชนิดหนึ่ง เพราะมีความหมายถึงความสดชื่น ดอกไม้ประจำสาธารณรัฐอินโดนีเซีย คือ ดอกกล้วยไม้ราตรี เป็นหนึ่งในดอกกล้วยไม้ที่บานได้นานที่สุด โดยช่อดอกนั้นสามารถแตกกิ่งและอยู่ได้นาน สองถึงหก เดือน โดยดอกจะบานแค่ปีละ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้น ดอกไม้ประจำสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว คือ ดอกจำปา คนไทยรู้จักกันดีในชื่อ ดอกลีลาวดี หรือดอกลั่นทม โดยดอกจำปานั้นเป็นพวกตัวแทนของความสุขและความจริงใจ จึงนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายเพื่อประดับประดาในงานพิธีต่างๆ ดอกไม้ประจำสหพันธรัฐมาเลเซีย คือ ดอกผู้ระหง หรือดอกชบาสีแดง ถือเป็นสัญลักษณ์เพื่อเสริมสร้างความเป็นปึกแผ่นและความอดทนในชาติ โดยเชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมให้สูงส่งและสง่างาม ดอกไม้ประจำสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ คือ ดอกพุดแก้ว ดอกมีสีขาว กลีบดอกเป็นรูปดาว มีกลิ่นหอมในตอนกลางคืน ถือเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ เรียบง่าย อ่อนน้อมถ่อมตน รวมถึงความเข้มแข็งอีกด้วย ดอกไม้ประจำสาธารณรัฐสิงคโปร์ คือ ดอกกล้วยไม้แวนด้า จัดเป็นดอกกล้วยไม้ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในประเทศสิงคโปร์ มีสีม่วงสดสวยงามและเบ่งบานอยู่ตลอดทั้งปี และดอกไม้ประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม คือ ดอกบัว เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความผูกพัน และการมองโลกในแง่ดี
เป็นยังไงกันบ้างคะ ดอกไม้แต่ละประเทศอาเซียนจะมีความแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆได้มีโอกาสไปประเทศต่างๆ เราก็จะได้รู้จักดอกไม้ประเทศอาเซียนกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอสั่งการบ้านให้เด็กๆ เคลื่อนไหวร่างกายตามจินตนาการ ประกอบเพลง ดอกไม้อาเซียน แล้วให้ผู้ปกครองนะคะถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูทางไลน์กลุ่มผู้ปกครองด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแหม่มขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ